เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เส้นนี้ก็จะเป็นหินยูนาไคนะคะ คนเล่นหินก็จะเชื่อว่ายูนาไคเป็นหินแห่งความสมปรารถนา เป็นหินแห่งโชคลาภที่จะนำพาทรัพย์สินและมีพลังในการนำพาโชคลาภแบบฟลุกๆมาให้ผู้สวมใส่ ความเชื่อก็คือทำให้เรารู้ความหมายของหินที่จะสวมใส่เท่านั้นเอง จริงๆแล้วหินก็คือเครื่องประดับชนิดหนึ่งที่เราสามารถซื้อหาได้เพราะว่าราคาไม่แพง แล้วก็สวมใส่ได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าไม่ต้องกลัวใครมาปล้นมาจี้นั่นเอง แถมยัง mix and match ได้หลายชุดหลายงานหลายเทศกาล คือใส่หินได้ทุกวันนั่นเอง ใครสนใจก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ เอามาลงไว้ให้แล้วมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกแล้วแต่ความชอบของผู้ที่สวมใส่เลย เลือกเส้นที่เราชอบ เลือกเส้นที่ถูกชะตา ก่อนการตัดสินใจซื้อ เพราะว่าน้องจะอยู่กับเราไปยาวๆ ถ้าเราไม่ทำหายหรือขายไปซะก่อน น้องยิ่งอยู่นานยิ่งสวยนะบอกเลย